ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา
สะกดวิญญาณ
ใช่ครับ
เออ ยังไงครับ คุณแม่เล่าให้ฟังว่าอย่างไรคุณชาติ
คือสืบเนื่องจากที่ผมกลับบ้านไปงานศพที่ที่หนึ่งครับแล้วก็ขากลับอ่ะก็เหมือนที่ผมบอกว่าแม่แกเล่าไว้ทั้งหมดสองเรื่อง
ครับ
คราวนี้ผมก็เลยถามแม่ว่ามีเรื่องผีแบบเป็นผีเลยไหม
อืม
เป็นผีเลยปะแม่ก็บอกมีแต่ว่ามันเป็นเรื่องเมื่อสามสิบสี่สิบปีแล้วเนาะ
ครับ
จะฟังไหมผมก็บอกอ่าฟังแม่แล้วก็ฟังมาตลอดทางที่กลับจากนครมาภูเก็ตนี่แหละครับ
อา
ครับงั้นเดี๋ยวก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ เอฟ ซี ชาวก๊อกก๊อกก๊อกทุกท่านนะครับอ่าสวัสดีคุณเป้ทีมงานนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ก็มาเล่าทุกครั้งก็ตื่นเต้นทุกครั้งครับ
<chuckles>
แล้วก็ขอให้ฟังไปในความสนุกความบันเทิงนะครับเรื่องราวนี้มัน
ครับ
สามสี่สิบ ปีมาแล้ว ก็ไม่รู้ว่าอ่าบุคคลที่อยู่ในเรื่องจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ครับ
นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยแม่ผมถามว่าเออลูกเชื่อไหมเรื่องเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สมบัติเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครนะ
อืม
ผมก็บอกเออเชื่อแม่งั้นแม่จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังคือเรื่องนี้ครับผมมีบุคคลสำคัญอยู่สองคนนะครับ
ครับ
ก็คนแรกอะผมตั้งชื่อให้เป็นพี่เอกแล้วกันนะครับ
อืม
อีกคนเนี่ยผมตั้งชื่อว่าน้อยนะครับ
ครับ
โดยพื้นฐานสองคนนี้อาศัยอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชณหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ
ครับ
พื้นเพของพี่เอกคือเป็นคนที่เป็นฐานะปานกลางเป็นคนมีฐานะปานกลางไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับแต่ก็ไม่ได้อดอยากเป็นคนที่มีฐานะระดับหนึ่งในหมู่บ้าน
ครับ อืม ครับ
นะครับส่วนน้อยเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นลูกของเจ้าของอ่าไม่ว่าจะเป็นสวนไร่นาทรัพย์สมบัติอาคารร้านค้าตลาดนะครับซึ่งรวยมาก
อืม
พ่อแม่เนี่ยสร้างเยอะไปหมดเป็นเศรษฐีนีประจำหมู่บ้าน
อา
หรือถ้าเหมือนจะเรียกในปัจจุบันเรียกว่าเจ๊ก็ได้
ครับ
นะครับเนื่องจากน้อยเนี่ยมีพี่น้องนะครับทั้งหมดสองคนนะครับรวมน้อยเนี่ยเป็นสามมีพี่มีน้องนะครับคือด้วยความที่สองคนนี้มาเจอกัน
อืม
น้อยเนี่ยรู้สึกว่าเห็นครั้งแรกอ่ะถูกใจอ่าเตะตาต้องใจพี่เอกเลยคือเออเป็นคนที่แบบนิสัยเรียบร้อยนิสัยดีแต่ติดอยู่ข้อเดียวเลยคือ
เออ คือ
พ่อแม่ของน้อยเขาไม่สนับสนุน
อ๋อ
ครับพอเจอกันปุ๊บคุยกันปุ๊บรู้สึกว่ามันคลิกกันนะครับถ้าใช้ภาษาเหมือนสมัยนี้คือรู้สึกว่าชอบพอกัน
ครับ
ก็เดินทางไปคุยกับพ่อแม่น้อยก็คุยกับพ่อว่าพ่อมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าน้อยอ่ะจะแต่งงานกับพี่เอก
อืม
ซึ่งสองคนนี้ฐานะต่างกันมากพ่อของน้อยก็บอกว่าคือจริงๆอ่ะคนรวยอ่ะคือหมายถึงเศรษฐีนะครับไม่ได้ทุกคนนะ
เออ ครับ
คือเขาก็อยากให้แต่งงานกับคนที่ฐานะเท่ากัน เขาไม่ได้อยากให้แต่งงานกับคนที่ฐานะด้อยกว่าแต่ผมไม่ได้ดูถูกนะครับอันนี้คือหมายถึงคนสมัยโบราณที่เขาพูดกัน
อืม ครับ อา
ใช่ไหมฮะคือถ้าเป็นเศรษฐีก็จะแต่งกับลูกเศรษฐี
เงิน เงินทองจะได้ไม่รั่วไหล
อ่าใช่เงินทองมันก็จะได้มากมายมากขึ้นนะครับ
อา ครับ ครับ
ทีเนี้ยอ่าด้วยความที่น้อยอ่ะชอบพี่เอกมากเลยจนแบบคืออยากได้เป็นแฟนอ่ะไม่รู้จะทำยังไง
อืมอืม ๆ
นะครับก็เลยคุยกับพ่อว่าเอางี้ไหมพ่อ คือหนูอ่ะอยากแต่งงานกับพี่เอกแล้วก็ให้พี่เอกอ่ะมาสร้างฐานะด้วยกันกับหนู
เออ
อาจจะได้แบบว่าเออฐานะเท่าเทียมกันและรวยไปด้วยกัน
ครับ
ฐานะพอประมาณกันนะครับ
อืม
คือด้วยความที่ลูกสาวชอบอ่ะคนเป็นพ่อแม่ก็อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ลองดูว่าเออเอกเป็นคนดีไม่ดียังไง
ครับ
นะครับโดยโดยพื้นเพเนี่ยพี่เอกแกก็เป็นคนดีระดับหนึ่งนะครับแล้วก็คุยกับน้อยเนี่ยแกก็ถูกใจอยู่ละ
อืม
โอเคไม่มีปัญหาก็แต่งงานกันนะครับด้วยความที่อ่าทรัพย์สมบัติของน้อยเนี่ยมันเยอะมากมหาศาลคือมันจะต้องแบ่งเป็นสามส่วนถูกไหมฮะ
ครับ อืม
คือคือแบ่งเป็นพี่ชายแล้วก็น้อยแล้วก็น้องสาวอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งมันก็แบ่งสามส่วนได้อยู่แล้วเพราะทรัพย์สมบัติมันมากมายแต่เรื่องของการแบ่งสมบัติเนี่ยคุณเป้
อืม
สมัยโบราณอ่ะเขาไม่ได้มีการทำพินัยกรรมเหมือนสมัยนี้นะครับ
ครับ
คือเขาจะรู้ว่าลูกคนไหนเนี่ยสามารถจะดูแลกิจการครอบครัวต่อได้พ่อเนี่ยเขาก็คุยกับน้อยประมาณว่าเออถ้าสมมุติพ่อกับแม่เป็นอะไรไปอะเนาะเออพี่กับน้องสาวน่าจะน่าจะดูแลทรัพย์สมบัติต่อได้โดยการแบ่งหารสามส่วน
ครับ
นะครับโดยการแบ่งหารสามส่วนแล้วก็อ่าให้น้อยอ่ะคอยช่วยดูแลว่าเออมันมันจะไปต่อยังไง
อืม
นะครับในการบริหารทรัพย์สมบัติที่เหลืออยู่ต่อจากนี้
อา
น้อยก็รับปากนะครับว่าถ้าสมมติพ่อแม่เป็นอะไรไปเนี่ยจะให้พี่ชายกับน้องสาวได้แบ่งสมบัติเท่าๆกัน
ครับ
นะครับจนอยู่มาวันหนึ่งอ่ะคุณเป้ปรากฏว่าพ่อกับแม่ของน้อยนะประสบอุบัติเหตุ
อืม
อ่าไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแต่ว่าประสบอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
พอประสบอุบัติเหตุปุ๊บมันก็มีนะครับพวกทนายพวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็มาบอกว่าเออเนี่ยตอนนี้มันไม่มีใครจัดการมรดกนะก็น่าจะเป็นน้อยที่เป็นตัวตั้งตัวตี
อืม
คุณเป้คนเนี่ยมันเห็นโฉนดที่ดินมันเห็นโฉนดบ้านเห็นโฉนดตลาด
เออ
เห็นทรัพย์สมบัติทุกอย่างมันเกิดความโลภครับ
อื
มันเกิดความโลภทีเนี้ย
ม ครับ
คือพี่เอกอ่ะแกก็เห็นอยู่แล้วว่าน้อยอ่ะน่าจะตาลุกวาวแล้วพอเห็นทรัพย์สมบัติของของครอบครัวตัวเองที่อยู่เนี่ยแล้วน้อยก็พูดคำหนึ่งกับพี่เอกว่าพี่หนูอ่ะอยากได้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดเลย
เออ โอ๊ย
หนูอะอยากได้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดเลย
เออ
พี่เอกแกก็เลยเตือนไปว่าอย่าทำเลย
ครับ
เอออย่าทำเลยแบ่งไปเถอะสามส่วน
อืมใช่
ให้พี่ให้น้องสาวแล้วเราก็สามส่วนเงินมันเยอะแยะ
อืม
จะกินจะจ่ายไม่หมดหรอกไม่น้อยบอกไม่ไม่ยอม
อื้อฮือ
คือน้อยอยากได้ทั้งหมดเลย
ครับ
เมื่อสามสิบสี่สิบปีก่อนอ่ะคุณเป้ก็ทำยังไงอ่ะก็จ้างมือปืน
ฮะ
อ่าก็จ้างมือปืนมานะครับมาเก็บทั้งพี่มาเก็บทั้งน้อง
โอ้โฮ
กลายเป็นว่าน้อยอ่ะเป็นผู้รับผิดชอบทรัพย์สมบัติอย่างเดียว
ครับ
อ่าน้อยเป็นผู้รับทรัพย์สมบัติอย่างเดียวแล้วน้อยก็พูดกับเอกว่าพี่เอกพี่เอกเห็นแล้วใช่ไหมว่าคนที่ทำกับน้อยหรือคนที่ทรยศกับน้อยอ่ะมันจะเจออะไร
อืม
อืมเอกก็แบบก็ใจเสียเหมือนกันแต่ว่าคือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็น้อยจัดการไปแล้วอ่ะ
ครับ
ทรัพย์สมบัติทั้งหมดก็คือตกมาเป็นของน้อยละคราวนี้ครับด้วยความที่รวยอ่ะคนรวยอ่ะคุณคุณเป้มัน
อืมครับๆ
พอตำรวจมาสืบสวนสอบสวนนะมันก็ค่อยๆอ่าทำให้เรื่องมันเงียบลงไปเนาะ
ครับ
พูดแค่คำนี้ได้
เออ
อ่านายอำเภอผู้ใหญ่บ้านอะไรเนี้ยก็รับไปตามๆกันน่ะ
ๆครับ
ก็รู้อยู่แล้วว่าเจ๊น้อยอ่ะคือเป็นขาใหญ่ประจำหมู่บ้านที่เป็นเศรษฐีนีอยู่คนเดียวอะครับ
เออ
ซึ่งพอมาถึงจุดจุดเนี้ยคือพี่เอกแกก็แบบแกก็หวั่นใจว่าวันหนึ่งจะเป็นแกอ่ะพูดง่ายๆคำนี้ดีกว่า
เออ
อยู่มาอยู่มาอยู่กันมาเรื่อยๆอยู่กันมาเรื่อยๆเนี่ยด้วยความที่น้อยก็ทำงานหนักนะครับดูแลนู่นดูแลนี่จนไม่ได้มีเวลาดูแลพี่เอกนะครับพี่เอกแกก็มีกิ๊กใช้คำนี้แกก็มีกิ๊กนะครับกิ๊กเนี่ยเป็นนักศึกษาคนหนึ่งในสมัยนั้น
อืม ครับ
อยู่ที่วิทยาลัยวิทยาลัยหนึ่งแล้วก็อายุประมาณยี่สิบเอ็ดปีนะครับคือพี่เอกอะเลี้ยงน้องคนนี้อยู่ประมาณสักสองปีแล้วแต่มันก็ไม่ระแคะระคายนะครับเรื่องมันก็ไม่ไปถึงหูน้อย
ครับ
นะครับจนอยู่มาวันหนึ่งเลยอ่ะอยู่มาวันหนึ่งเลยคือพี่เอกแกก็เอาตังของน้อยอ่ะคือมันเยอะอะครับแกก็เอาตังไปเที่ยวไปปรนเปรอนู่นนี่นั่นผู้หญิงคนอื่นแต่กับน้องคนเนี้ยผมตั้งชื่อวันฟ้าแล้วกัน
ครับ
ฟ้านี่คือแกเลี้ยงดูอย่างดีเลี้ยงดูปูเสือรายเดือนเงินต่างๆนี่คือค่าศึกษาอะไรแกจ่ายหมด
เออ
เลี้ยงดีมากจนอยู่มาวันหนึ่งอ่ะเรื่องมันก็ไปถึงหูน้อยครับ
อืม
พอเรื่องไปถึงหูน้อยปุ๊บน้อยแกก็บอกแล้วอ่ะคือพี่เอกหักหลังแล้ว
ครับ
แต่น้อยอ่ะไม่ได้คิดฆ่าพี่เอกครับ
อา
น้อยสั่งคนไปเก็บฟ้า
อ้าว
สั่งคนไปเก็บฟ้า สั่งคนไปเก็บฟ้าโดยการนำฟ้าขึ้นรถตู้ที่หนึ่ง
อืม
แล้วเอาไปยิงทิ้งที่ภูเขาลูกหนึ่ง
โอ้โฮ
เหมือนที่ทำกับพี่กับน้องที่เคยผ่านมา
อุ้มฆ่า
อุ้มฆ่า
ครับ
พออยู่ดีๆอะครับพี่เอกอะเห็นว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆฟ้าหายไปอะมันเกิดอะไรขึ้นตัวเองอะครับเริ่มรู้ทันทีเลยว่ามันผิดปกติแล้ว
อา ครับ
ต้องเป็นฝีมือน้อยแน่เลย
อืม
อ่าแต่ด้วยความที่ตัวเอง <tsk> มันก็ไม่กล้าพูดอะ
ครับ
คือกับเมียหลวงนึกออกใช่ไหมฮะก็ไม่กล้าถามกลัวว่ามันมันได้คำตอบมาแล้วมันจะสะเทือนใจแกก็อยู่มาเรื่อยๆอะแกก็ตามหาเป็นปีนะแกก็ตามหาเป็นปีปรากฏว่าก็ไม่เจอฟ้าเลย
อา ครับ
แกก็บอกว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นน้อยละฝีมือน้อยละ
อืมๆ
จนอยู่มาวันหนึ่งแกก็เลยแบบอ่ะวันนี้ก็ต้องถามไม่รู้เรื่องแกก็เดินเข้าไปคุยกับน้อยแกก็บอกว่าเออน้อยเอาจริงๆนะคือฟ้าไปไหน
เออ
น้อยก็ตอบมาสั้นๆก็บอกว่าเอ้าก็ตายแล้วไง
อุ๊ย ตายแล้วไง
อืม ถูก
โอ้
ก็คนที่ทรยศอ่ะมันก็ต้องตายถูกไหม
อืม ครับ
อืมทีนี้พี่เอกแกก็แบบ
โอ้โฮ
คือสิ่งที่คิดไว้กับสิ่งที่ความเป็นจริงมันเริ่มมาละ
เออ
แล้วแกก็บอกว่าน้อยคือเป็นไปได้ไหมขอศพก็ได้
อืม
อะไรก็ได้เอาไปคืนพ่อแม่เขาเถอะ
ครับ
เออจะได้ทำพิธีจะได้แบบอโหสิกรรมกันจะได้แบบเออมันสิ้นสุดกันลงชาตินี้อะไรเงี้ยน้อยก็พูดกลับเข้ามาคำหนึ่งว่าพี่ไปหาเถอะหายังไงก็ไม่เจอ
อืม
เจอก็เอาไปไหนไม่ได้
อ้าว
ไปเถอะน้อยอ่ะจ้างหมอผีคนหนึ่งก็คือจัดการไว้พูดสั้นๆแค่นี้
โอ้ โอ้ ครับ
คือพี่เอกอะรู้อยู่เต็มอกว่าพอฟ้าตายแล้วเนี่ยคิวต่อไปน่าจะเป็นแกละ
อืม
เพราะว่าน้อยแกพูดไว้แล้วว่าเออ
คนหักหลังอืม
คือทรยศหักหลัง
ๆ
อยู่มาวันหนึ่งครับเวลาก็ผ่านไปสักหกถึงเจ็ดปีหลังจากที่ฟ้าโดนเก็บไปละก็มีการทำเขื่อนในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเขาเวนเวคืนที่ดินเนี่ย
ครับ อืม
เป็นจำนวนมากเลย
ครับ
ปรากฏว่าน้อยเนี่ยขายที่ให้แก่รัฐเนี่ยได้ตังค์มาเยอะมาก
อืม
นะครับเป็นประมาณหลักหลักล้านอะหลักสี่สิบห้าสิบล้านอะแกก็คุยกับพี่เอกว่าเออพี่เอกพี่เอกรู้ใช่ไหมว่าน้อยขายที่ได้พี่เอกก็รู้เออพี่อะก็ระวังตัวไว้กันอ่าระวังตัวไว้หน่อยนะหนูอะไม่อยากให้เงินเนี้ยหายไปไหน
เออ อืม ครับ
คือด้วยความโลภอะคือคนเราอยากได้มีห้าสิบอยากได้ร้อยมีร้อยอยากได้สองร้อย
เออ ครับ
หนึ่งร้อยไปหนึ่งพันหนึ่งพันไปหมื่นอะไรเงี้ย น้อยก็พูดว่าพี่ คือถ้าพี่เอาตังค์ของน้อยไปใช้จ่ายแบบนั้นอีกอ่ะ พี่ก็จะรู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่อะไรประมาณเนี้ย
โอ้โฮ เหมือน ขขู่
ก็ขู่มา
ขู่ เออ
ใช่พี่น้อยแกอ่าอ่าพอน้อยก็เขาพูดเสร็จปุ๊บพี่เอกแกก็รู้สึกว่าวันหนึ่งแกต้องโดนแน่
ครับ
ครับและแกก็พยายามที่แบบจะไม่ยุ่งกับน้อยนะครับ และวันนั้นมันก็มาถึงคุณเป้
อืม คุณจ้าเสียงลมระวังนิดหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
เอ่อและวันนั้นมันก็มาถึงครับ
เออ
ได้ยินชัดไหมฮะ
ได้ยินครับ
ครับและวันนั้นมันก็มาถึงก็คือวันที่อ่าพี่เอกแกขับรถไปที่ที่หนึ่งไปทำธุระครับมันมีรถตู้พร้อมด้วยมือปืนสองถึงสามคนลงมากระหน่ำยิงที่รถ
เออ อ๋อ ครับ
ของรถเก๋งของพี่เอกอะครับ
เออ ๆ
ปรากฏว่าเดชะบุญคุณเป้ไม่ตาย
อืม
แต่พิการครึ่งซีกครับเป็นอัมพฤกษ์
อื้อฮือ
กระสุนเข้าจุดสำคัญกลายเป็นว่าพี่เอกเนี่ยจากคนปกติกลายเป็นคนพิการทันที
ครับ เออ
ตั้งแต่ท่อนล่างเป็นต้นไปท่อนบนใช้งานได้ปกติ
ครับ
ก็นั่งรถเข็นนะครับ สามสี่ เดือน หก เดือนหายออกมาจากโรงพยาบาลก็กลับบ้าน
อืม
สิ่งแรกที่พี่เอกถามกับน้อยเลยก็คือทำพี่ทำไม
อา
ทำพี่ทำไมคือรู้อยู่เต็มอกว่าน้อยสั่งแน่ๆ
ครับ
จริงๆน้อยก็ตอบคำสั้นๆมาเลยคำเดียวก็เงินแหละพี่
โอ้โฮ
ก็แค่เงินแหละพี่แต่จริงๆอ่ะพวกมันทำงานพลาดนะน้อยสั่งอ่ะให้เก็บให้ตาย
โอ้
แต่ก็พี่ไม่ไม่ตายก็ดีแล้วแล้วพี่เอกอะสภาพคุณเป้
เออ
เป็นคนพิการแล้วอะ
ครับ
อ่าเป็นคนพิการแล้วแกก็แบบเออเอางี้เอาจริงๆน้อยศพของฟ้าอยู่ตรงไหน
อืม อา
เดี๋ยวพี่อาจจะให้คนของพี่ไปไปหาอีกทีนึงจะได้เอามาทำพิธีแล้วมันจะได้หมดเวรหมดกรรมกันแล้วเอาอย่างนี้พี่จะออกจากบ้านหลังเนี้ยโดยที่ไม่เอาเงินไปสักแดงสักบาทเลย
ครับ ครับ
ให้น้อยหมดเลย
เออ
ขอแค่บอกว่าฟ้าอยู่ที่ไหนคราวนี้ครับน้อยก็บอกว่าก็อยู่ภูเขาลูกนั้นแหละ
อืม
หาให้ดีคงจะเจอหรอก
โอ้โฮ ครับ
ก็กลับไปหาก็รวมรวมทีมชาวบ้านเนี่ยดมจ้างกันไปโดยที่พาแกที่เป็นพิการไปนะครับปรากฏว่าหลังจากที่น้อยบอกเสร็จปุ๊บหากันเจอคุณคุณเป้เจอจริงๆ
เจอเออ เจอ
ใช่สภาพคือเป็นโครงกระดูกที่ใส่ชุดนักศึกษา
ครับ
เป็นสภาพที่กระดูกคือเหลือแต่กระดูกแล้วอะใส่ชุดนักศึกษาดูออกว่าเป็นใส่ชุดนักศึกษาพร้อมกระเป๋านะครับตรงกลางโครงกระดูกมีไม้ไผ่ปักอยู่ตรงหน้าอก
อื มๆ โอ้ อืม
ความยาวประมาณสักห้าสิบเซนนะครับตรงปากของศพมีเหรียญครุฑ อยู่ด้านในนะครับที่เต็มไปด้วยดินด้วยอะไรเงี้ย
เออ
ปรากฏว่าพอพี่เอกเห็นปุ๊บ แกร้องไห้เลย
ครับ
คือนั่นคือฟ้าชัดเจน
อา จำได้
แกก็ให้คนเนี่ยทำการ อ่าขุดขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วก็นำมา คือสภาพของฟ้าเนี่ยนอกจากจะโดนไม้ไผ่ปักที่หน้าอกมีเหรียญครุฑที่ปากแล้วก็ตามมือตามเท้าเนี่ยข้อมือข้อเท้าเนี่ยก็พันด้วยสายสิญจน์เก่า
โอ้ย
ๆใช่
ครับ
ทีเนี้ยแกก็บอกว่าแกก็กลับมานะด้วยสภาพที่แกยังพิการนี่แหละแกก็กลับมาหาน้อยแกก็บอกว่า น้อย พี่เจอฟ้าแล้วนะ
อืม
น้อยก็ไม่พูดอะไรก็นิ่งเฉยๆ ปรากฏว่าแกก็กลับบ้านไปแกก็ไปคุยแกก็บอกว่าเออ ลูกน้องแกอะหาหมอผีสักคนหนึ่งที่มาทำพิธีปลดปล่อยฟ้าได้ไหม
เออ
ลูกน้องก็ไปหาหายไปหลายวันกลับมาปุ๊บหมอผีก็บอกว่า คือ ถ้าปล่อยฟ้า มันจะมีคนตาย คนที่สองนะ
อืม
แกก็บอกเอา คนแรกก็คือพี่กับน้องของ ของน้อยที่เสียไปชุดแรก ชุดเนี้ยก็คือน้อยจะเป็นชุดที่สอง
อืม
เป็นรายที่สองที่จะต้องตายนะ แล้วพี่เอกก็ถามว่าทำไม
ครับ เออ
แกบอกว่าวิญญาณของฟ้าที่โดนสะกดเนี่ย คือสะกดด้วยคาถาอาคมที่แรงมาก
อา
อืมแล้วต่อให้หมอผีคนเนี้ย ที่เป็นคนสะกดตายไปเนี่ยก็ยังต้องอยู่ตรงเนี้ยประมาณร้อยสองร้อยปีเพราะเนื่องจากว่าหมอผีคนนี้เก่ง
โอ้ย ครับ
อ่าหมอผีคนนี้เก่ง พอหมอผีคนนี้เก่งปุ๊บ พี่ พี่เอกบอกว่า หมอ คือเอาเลยปลดปล่อย ปลดปล่อยเลย
อืม
ผมต้องการให้น้อยเนี่ยได้รับกรรม ปลดปล่อยเลย
โอ้โฮ
คราวนี้ พอปลดปล่อยวิญญาณของฟ้าปุ๊บ น้อยเริ่มฝันแปลกๆฝันว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในฝัน
ครับ
เป็นชุดนักศึกษาแต่ยืนหันหลังให้ น้อยถามว่าเป็นใครในฝันก็ไม่ตอบ นะครับ
อืม
ปรากฏว่าอยู่ดีๆอ่ะตัวเองอ่ะมันมีอาการแบบนี้คุณเป้อาการก็คือ น้ำอ่าเขาเรียกอะไรเลือดอะครับเวลาอยู่ดีๆน้ำตาออกมาเป็นเลือด
เออ
นะครับเลือดไหลออกจากปากไหลออกจากจมูกไหลออกจากหู
อืม
อาการเหมือนคนเป็นความดันโลหิตสูงแล้วมันแตกอะครับ
ครับ
อ่าออกอาการอย่างนั้นอยู่ดีๆน้อยก็ตกใจว่าทำไมตัวเองเป็นเพราะตัวเองก็ดูแลสุขภาพอยู่ นะครับก็รีบไปหาที่โรงพยาบาลปรากฏว่า มัน มันไม่เจอสาเหตุ
อืม
นะครับ พอกลับมาบ้านก็เจอฝันเดิมๆอีกแล้วคือ เห็นผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษา นะครับ
ครับ
ในฝันก็คือยืนอยู่หน้าบ้าน ยืนลงมาแล้วชี้หน้า ซึ่งน้อยอ่ะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้มาก่อน ไม่เคยเห็นฟ้ามาก่อนก็ตกใจว่าแล้วทำไมน้องน้องนักศึกษาคนนี้ถึงมายืนชี้หน้า ในฝันอ่ะเขาบอกว่า มึงต้องตาย
อืม
มึงต้องตาย มึงต้องตายพูดอย่างเงี้ยสามครั้ง
ครับ
คราวนี้ตัวเองรู้สึกว่าไอ้ไอ้ชุดนักศึกษาเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่แล้ว
อืม
น้อยก็เลยบอกว่างั้นให้ลูกน้องของน้อยเนี่ยไปตามหมอผีคนที่เคยสะกดอ่ะคนที่เคยทำพิธีอ่ะอยู่ไหน ปรากฏว่าลูกน้องก็บอกว่าไอ้หมอผีคนเนี้ย มันตายประมาณสามสี่ปีแล้วนายนายหญิง
เออๆ ๆ ๆ
เออมันตายแล้ว น้อยก็เลยบอกเอ้าถึงว่าทำไมมันมันถึงหลุดออกมาได้อะไรประมาณอย่างเงี้ย
เออ ๆ ครับ
อ่าคราวนี้น้อยก็ต้องหาหมอผีคนอื่นเพื่อจะไปสะกดต่อปรากฏว่า คืออาการเจ็บป่วยของน้อยอ่ะมันค่อยๆเริ่มปวดปวดมากขึ้นปวดหัวมากขึ้น
อืม
ทุกครั้งที่ปวดหัวคุณเป้เหมือนเลือดออกทั้งเจ็ดทวารอ่ะ
โอ๊ย ครับ
คือมีเลือดไหลออกจากหู มีเลือดจากตาจากจมูกจากปากอ่ะ ซึ่งหาสาเหตุไม่เจอ จนวันเนี้ยหมอนัดน้อยก็ไปโรงพยาบาลปรากฏว่า คือเหมือนมีคนเห็นว่ามันมีมืออะครับ
ครับ
มือผู้หญิงมือเล็กๆอ่ะคอยกดหัวน้อยอยู่ตลอดเวลา
เออ ๆ
เห็นแค่มือนะครับไม่ได้เห็นทั้งตัว แล้วบีบแบบบีบแรงมากอ่ะและทุกครั้งพอเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย น้อยก็จะแบบ ปวดมากอ่ะ
ครับ
น้ำมูกน้ำตาไหลแต่เป็นเลือดอ่ะ
อืม
อืม คราวนี้น้อยคิดว่าก็ต้องหาหมอผีมาปราบมันละ แต่ว่าไม่ถึงถึงที่ที่ว่าหาหมอผีได้ปรากฏว่าตัวเองอ่ะ ไป โรงพยาบาล
ครับ
นะครับวันที่หมอนัดประจำนี่แหละ ปรากฏว่าโดนรถกระบะนะครับ
อืม
ชนรถที่ตัวเองนั่งอยู่ปรากฏว่า ชนหนักมากจนน้อย กลายเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งล่างเหมือน
โอ๊ย
เหมือนพี่เอกเลย
เออๆ
อ่าเหมือนกันเลย
ครับ
จนน้อยรู้สึกว่ามันมันน่าจะเป็นเหตุผิดปกติอะไรสักอย่างละหรืออาจจะเกิดจากไอ้ผีตัวนี้ก็ได้ตอนนั้นนะครับ
ครับ
น้อยคิดอย่างนี้ ตัวเองหลังจากที่ไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วต้องนั่งรถเข็นละ ก็พยายามจะรักษา ก็ยังรักทรัพย์สมบัติเหมือนเดิม
อื้อฮือ
นะครับยังทำธุรกิจนู่นนี่นั่นไป จน มีอยู่มาวันหนึ่งอะนะครับ ก็ไปหาหมอนี่แหละ ปรากฏว่า ไม่รู้มันบังตาหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณเป้ก็คือพอถึงหน้าโรงพยาบาลตัวเองอยากกินผลไม้
ครับครับ
ตัวเองอ่ะอยากกินผลไม้
เออ ๆ
อ่า ก็ออกไปซื้อผลไม้ นะครับปรากฏว่า โดนเด็กวัยรุ่นนะครับเด็กช่างอ่ะ
ครับ
เขายิงกัน
เออ
มีเรื่องกันตรงนั้นพอดีปรากฏว่าเข้าที่ท้ายทอยหนึ่งนัดและลำคอหนึ่งนัด
อืม ครับ
ครับน้อยตายคาที่เลยครับ
โอ้ย เออ
คราวนี้ พี่เอกอะแกก็อยากรู้ว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ นะครับ ปรากฏว่าที่ที่แกไปดูที่โครงกะโหลกของ ของฟ้า
อืม ๆ
คุณเป้มันมีรอยกระสุนเหมือนกันเลยครับ
โอ้โฮ
สองนัดเหมือนกัน
เออ
ไปดูปุ๊บหลังจากที่น้อยตาย เขาก็ตามพี่เอกครับ คือคนที่เป็นสามีอดีตสามี นะครับไปดูเรื่องมรดกนู่นนี่นั่น
อา
คือพี่เอกแกบอกว่า แกไม่เอาสักบาทนะครับทรัพย์สมบัติของน้อยเนี่ย
ครับ อืม
ให้ญาติทั้งหมดมาเอาไปเลยไม่ว่าจะมีญาติพี่น้องกี่คนเอาไปให้หมด
ครับ
แกขอทำพิธีศพของฟ้า ทำพิธีฌาปนกิจส่งวิญญาณขึ้นสู่สวรรค์อะไรเงี้ย
ครับ
นะครับเรื่องของพี่เอกที่แม่เล่าทั้งหมดทั้งมวล
โอ้
ทั้งหมดจะมีประมาณนี้ครับ
คือ โอ้ เรื่องนี้ต้องแบ่งออกเป็น สี่ เขาเรียกว่าประมาณสัก สี่ สี่ ระยะ นั่นก็คือระยะแรกคือความโลภ นะครับ
ครับ
คือไม่สนใจเกี่ยวกับใครจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติ ข้า ข้าไม่สนใจ เห็น เห็นสมบัติของคุณพ่อคุณแม่ปุ๊บ เกิดความโลภอยากได้
ใช่ครับ
ฆ่าหมดเลย เป็นครอบครองแค่คนเดียว อ๋อ นะครับ สอง จากนั้นอำนาจ พอมีอำนาจปุ๊บก็ไม่เกรงกลัวใครแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือผู้ใหญ่บ้านหรือแม้กระทั่งคนรัก ไม่สนใจครับ ใครที่จะมาหักหลังหรือว่าจะมีคิด นอกลู่นอกทาง กูฆ่าหมด กูจัดการได้หมด เออ สาม กลายเป็นไปทำร้ายคนคนหนึ่ง กลายเป็นความอาฆาตของดวงวิญญาณ อาฆาตแค้น
ใช่ครับ
แต่ยังไม่สามารถที่จะออกมาจากจุดตรงนั้นได้ เพราะถูกสะกดไว้
ถูกครับ
เพราะถูกสะกดไว้
ใช่ถูกสะกดไว้ครับ
และสุดท้าย และสุดท้ายสี่ นั่นก็คือ กรรม การรับใช้กรรมที่ตัวเองก่อมาทั้งหมด
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการที่ทำให้คุณเอกต้องพิกลพิการ สอง ต้องทำให้ฟ้า ถูกยิงจากข้างหลัง แล้วเสียชีวิต
ใช่ครับ
มันเป็นสภาพของน้อยทั้งหมดเลย กรรมทั้งนั้นฮะ
อืม
นี่นะฮะก็คือกลายเป็นนะ
ครับ
คือ คือต้องบอกว่า เห็นเงินเห็นทองเห็นสมบัติจน จนไม่เห็นใครเลยอะ
ใช่
ขนาด ขนาดคนที่เริ่มต้นว่า เอ้ย เออ ตอนแรกมองว่าดีนะ มองว่าน้อยเป็นคนดี ไม่สนใจว่าตัวเองจะร่ำรวยแค่ไหน อยากจะเอาพี่เอกมานะ ทำงานด้วยกัน มีเงินไปด้วยกัน แค่นั้นเอง เออ ดูเหมือนจะดี แต่ พอปรากฏว่าพ่อแม่เสียปุ๊บ เห็นสมบัติปั๊บ กลายเป็นคนละคนเลย เหมือนผี อะไรก็ไม่รู้เข้า เข้าสิงเลย
ใช่ครับ
โอ้ นะครับ มีจริงๆครับ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะฮะ คนบางคนเห็นสมบัติ เห็นอะไรแบบนี้กลายเป็นคนโลภ แล้วก็บ้า บ้าสมบัติไปเลย แล้วก็
ถูกครับ
แล้วก็ไม่สนใจใครเลยนะ แม้กระทั่งพี่น้องเนี่ยยังฆ่ากันได้ ทุกวันนี้ยังมีข่าวอยู่เลยนะ
ใช่ครับ
จริง
ใช่
นี่
คือผมอ่าเรื่องนี้อะครับสอนอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าทรัพย์สมบัติมากมายขนาดไหนอะครับแต่ถ้าเราไม่มีความสุขอะทรัพย์สมบัตินั้นมันก็ไร้ค่าครับ
อืมอืม ถูกต้อง
แต่ถ้าเราอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วมีความสุขมีเงินร้อยบาทมีเงินหนึ่งพันบาทและอยู่ด้วยกันมีความสุขมันก็ดีมีอย่าดีกว่ามีทรัพย์สมบัติแล้วไม่มีความสุขครับ
ถูกต้องฮะ
อืม
เออ นะฮะ เอา ถ้าเรื่องนี้นะ บอกตรงนะ ถ้าน้อยเห็นสมบัติแล้วปุ๊บก็เราก็แบ่งให้น้องให้พี่ แล้วก็ตัวเองเอามาส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่า
ใช่
ผมเชื่อว่านะ แบ่งกันสามส่วนอะใช้ก็ไม่หมดหรอก
ถูกครับ
เออ เอา
เพราะว่าเขารวยมาก
ถูกต้อง แล้วก็มาทำกิจการของตัวเองไปอยู่กับคนรัก โอ้ย มีความสุขตายนะฮะ แต่อย่างว่าครับคนเราฮะจิตใจไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่
ความโลภมันเข้าสิงหลายๆอย่างมันเกิด ไม่เหมือนกันนะครับ ชีวิตของคนเราไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้เนี่ย
คือจะบอกว่าพี่น้องยังฆ่าได้
ถูก
แฟนเนี่ยไม่น่าจะรอดครับ
<laughs> ใช่ เออ นะครับ ดีนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เรื่องนี้นะครับ ถ้าวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่ รับรู้ได้ ผมว่าท่านคงเสียใจที่สุดในชีวิต
ครับ ใช่เลยครับ
แล้วก็บอกเลยเลยว่านะ น้อยเอ้ย ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็คงรับใช้กรรมไปไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติอะนะ
ใช่ครับ
เออ นะฮะ เอาละเรื่องนี้อย่างที่คุณชาติบอกว่า ฟังให้มันเป็นสักเรื่องหนึ่งให้เป็นเรื่องเล่าสักเรื่องหนึ่งนะฮะ อืม
ใช่ครับ
นะครับ ไม่ต้องไปค้นหาความจริงว่าเฮ้ยจะจริงหรือเปล่านู่นนั่นอันนี้อะไรนะฮะ ถือว่าคุณแม่เอานิทานนะครับ หรือว่าเอานิยายหรือว่าเป็นคติเตือนสอนใจมาเล่าให้คุณชาติฟัง แล้วคุณชาติก็มาเล่าให้เราต่อฟังอีกทีนึงเนาะ
ครับ
เออ นะครับ ขอบคุณมากคุณชาติเรื่องนี้สนุก แล้วก็
ครับ
มีคติเตือนสอนใจมีแง่คิดดีๆ ตื่นเต้นด้วยเรื่องนี้
ครับ
ขอบคุณมาก แล้วก็เห็นเมื่อสักครู่มีน้องแมวด้วยใช่ไหม
ครับ อ๋อใช่ครับผมผมลืมขังไว้ในห้อง
เสียงเข้ามา <laughs> แม่ผมก็ฟังไอ้เสียงอะไรมันร้องว่าอ๋อ น้องแมวใช่ไหม โอเคครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากคุณชาติแล้วก็
ครับขอเอ่อขอยิง
ครับ
teaser
มี teaser เอ้า
ข้างหน้าได้ไหมครับ
ได้สิ
ครับคือ teaser ข้างหน้าคือเรื่องสั้นขวัญผวา
เออ
เรื่องเล่าจากเพื่อนพนักงานโรงแรมทั้งหมดห้าคนครับห้าคนห้าเรื่อง
โอ้ย หมายถึงว่าเรื่องนี้ได้ยินมา
เรื่องเนี้ยคือผมไปขอเรื่องผีจากพนักงานเพื่อนๆในโรงแรมอ่ะแล้วก็ไปนั่งคุยจับเข่าคุยเลย
เออ
ก็ได้มาห้าคนห้าเรื่อง
โอ้โห
ซึ่งซึ่งแต่ละเรื่องนี่หลอนๆทั้งนั้นเลยครับ
เรียงตามลำดับความหลอน เออเออ
<laughs> คงเป็นครั้งหน้าครับ
โอ้ย ได้ครับคุณชาติรอเลยฮะ นะเดี๋ยวยังไงถ้าว่างเมื่อไหร่สะดวกเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมทักไปเนาะ
ครับ ครับ
โอเค ขอบคุณมากคุณชาติ แล้วก็ก่อนวางสายนะฮะ สุขภาพร่างกายอันดับแรกนะ
ครับผม
แข็งแรงนะคุณชาตินะ
ครับ
สวัสดีครับคุณชาติ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ